ไม่ได้ลงคลิปบรรยากาศในตลาดนัดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ น่าจะร่วมเดือนได้มั้ง คือด้วยความที่ออกไปเดินเล่นแถวบ้านทุกวัน แล้วด้วยความที่มันเบื่อมากๆ ไม่รู้จะไปไหนทำอะไรนะคะ ก็เลยจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแทบทุกวันเลย ได้นู่นได้นี่วันละนิดวันละหน่อยอย่างละกระปิบกระปอยตลอดเลยค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ไปจ่ายตลาดสักที แต่วันนี้นะคะ ต้องการผักชีซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายก็เลยต้องมาซื้อที่ตลาดค่ะ ถือโอกาสเก็บบรรยากาศในตลาดนัดที่นี่มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ และแน่นอนสามีซื้อส้มอีกแล้วค่ะทุกคนนางชอบมาก 3 กิโล 100 ตุรกีลีราประมาณ 74 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วร้านนี้ก็มีลูกพลับด้วยนะคะทุกคน อิงเป็นคนชอบกินลูกพลับมากๆเลย ราคาแค่กิโลละ 70 ตุรกีลีรานะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแค่ประมาณ 51 บาทเองค่ะ อิงเอามาแพ็คหนึ่งนะคะ กิโลกว่าๆจ่ายไป 100 ตุรกีลีราหรือว่า 74 บาทค่ะ วันนี้อิงมาจ่ายตลาดช่วงบ่ายคนค่อนข้างครึกครื้นเลยนะคะ เดินไปเดินมามาเจอบรอกโคลีทุกคนค่ะหัวละ 50 ตุรกีลีราหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 37 บาท หัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยกะหล่ำดอกก็ไม่น้อยหน้าค่ะ หัวละ 40 ตุรกีลีราหรือประมาณ 30 บาท หัวใหญ่มาก ช่วงนี้กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกบรอกโคลีคือแบบหัวใหญ่ๆ หัวบึ้มๆ ราคาน่ารักจริงๆค่ะ มันฝรั่ง 3 กิโล 100 4 กิโล 100 แล้วแต่ขนาดลูกด้วยนะคะทุกคนสำหรับคนตุรกีแล้วมันฝรั่งนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีติดบ้าน เพราะว่าหลายๆ เมนูของคนตุรกีก็มักจะมีมันฝรั่งใส่ลงไปด้วยค่ะ ร้านผลไม้ก็จัดเรียงกันได้น่าซื้อน่าหยิบจริงๆนะคะ ทุกคนดูสิ หลังๆมาอิงเริ่มถ่ายไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าลูกสาวเดินไม่พักเลยค่ะ สามีก็หิ้วของพะรุงพะรัง อิงก็ต้องเดินตามวิ่งตามลูกสาวนะคะ เพราะว่าคนเยอะกลัวว่านางจะหายค่ะ ได้เก็บบรรยากาศในตลาดนัดมาฝากเพื่อนๆกันประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือผักผลไม้ทั้งหมดที่อิงได้มาในวันนี้นะคะ ทุกคน ลูกสาวชอบกินสตรอเบอรี่มากเห็นไม่ได้เลยค่ะ นี้อิงจ่ายตลาดไปประมาณ 900 ตุรกีลีราหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 666 บาทค่ะ